ข่าวด่วนค่ะคุณผู้ชมล่าสุดนะคะทางแม่แพรวนะคะหรือว่าทางคุณแพรวพราวแสงทองค่ะได้ออกมาไลฟ์สดชี้แจงนะคะเกี่ยวกับเรื่องดราม่าระหว่างบอสบิ๊กนะคะแล้วก็แม่แพรว1 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะทำไมมันไม่จบไม่สิ้นสักทีแล้ววันนี้นะคะเรียกได้ว่าพูดหมดเปลือกหมดทั้งน้ำทั้งเนื้อเลยค่ะคุณผู้ชมอีกอย่างนะคะแม่แพรวเนี่ยก่อนจะออกมาไลฟ์นะคะบอกว่าจุกที่ผ่านมายังไม่จุกเท่าครั้งนี้ชัดเจนแล้วนะแพรวเอ้ยมึงหลุดพ้นแล้ววันนี้มีไลฟ์นะคะมันสุดๆละอ่ะคือก่อนที่แม่แพรวจะออกมาไลฟ์นะคะได้ออกมาโพสต์เพื่อให้ทุกคนได้ทราบกันว่าวันนี้ค่ะแม่แพรวเนี่ยออกมาไลฟ์สดชี้แจงนะคะเรื่องราวดราม่าต่างๆนานาหรือคนที่ด่าแม่แพรวอะไรยังไงฝั่งนู้นฝั่งนี้นะคะจะได้เข้าใจกันสักทีนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียง จินอาจจะไม่ได้เปิดให้ฟังทั้งหมดนะคะทุกคนสามารถย้อนกลับไปดูได้เนาะทาง เพจ Facebook นะคะทางเพจ Facebook นะคะคุณพัฒนันทศรักษานั่นเองค่ะเดี๋ยวจิมเปิดให้ฟังใจความสั้นๆสำคัญเล็กน้อยแล้วกันนะคะที่แม่แพรวได้ออกมาพูดถึงประเด็นร้อนนี้นะคะ
ไลฟ์นี้จะเป็นไลฟ์ที่หนูขอพูด ทุกอย่างขอพื้นที่ตรงนี้ให้หนูได้พูด ในมุมของหนูบ้าง ว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ที่มัน ยังไม่จบ มันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง แล้วณตอนนี้ล่าสุด ที่มันทำให้หนูจะต้องตัดสินใจพูดเพราะว่า มันมีภาพและมันมีไลฟ์ที่หนูเห็น คือมัน จุกมันบ่ไหว คือหนูต้องเว้า เพราะลูก ใหญ่ขึ้นซุมื้อ ลูกโตขึ้นทุกวัน หนูขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้มาตลอดเลยแฟนคลับแฟนเพลงอย่างต่างๆนานาแต่ณมื้อนี้หนูก็ขอปกป้องเจ้าของบ้าง ขอปกป้องตัวเองบ้างในมุมของผู้หญิงคนหนึ่ง ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ <coughs> ประเด็นแรกหนูขอพูดเลย ประเด็นแรกที่มันไม่จบ จากการที่โจมตีกันไปกันมาไม่ว่าจะเป็นเพจใดๆFC ทั้งสองฝั่ง ก็ตาม FC ทางฝั่งที่สนับสนุนหนูแล้วก็ FC ในฝั่งที่สนับสนุนเขา อย่างที่หนูบอกไปก่อนที่หนูจะเฮ็ดบุญกฐินหาแม่เทพหนูเคยพูดแล้วว่าอยากให้จบ อยากให้จบไม่ว่าจะเป็นเพจไหนก็ตามเพจที่สนับสนุนหนูที่ฮักหนูหนูอยากให้อยู่ในพื้นที่ ของเฮา ของหนูถ้ารักหนูอยู่ในพื้นที่ของหนู บ่ต้องไปละล้านบ่ต้องไปเกี่ยวของผู้ใด แล้วหนูก็บอกว่าถ้าคนไหนที่ไม่ชอบหนูหนูก็ขอให้มันจบให้มันหยุด แต่ล่าสุด ตรงๆเนาะ เมื่อคืน หนูเห็นไลฟ์สด คำว่าพ่อของลูก ไลฟ์สดร่วมอยู่ในเฟรมเดียวกันกับเพจ ที่ด่าหนูมาเป็นปี เพจของเมียฝรั่งที่อยู่สวีเดน หนูสั่นเลยนะหนูสั่นเลยหนูจุก หนูสั่นหนูจุก หนูเห็นหนูกำลังจะนอน แล้วมีแฟนคลับส่งมาให้หนูดูซึ่งหนูบ่ได้ติดตามหนูบ่ฮู้หนูบ่ได้เบิ่งเลยว่าไผจะไลฟ์สดไผสิอิหยังก็สร้าง หนูกดหนูไม่ได้บล็อกนะแต่หนูกดไม่ต้องแจ้งเตือนเพราะว่าหนูบ่อยากเครียดหนูอยากทำงานหนูอยากเดินหน้า หนูพยายามที่จะไม่สนใจและปล่อยผ่าน บ่อยากยุ่งอยากใช้ชีวิต แต่เมื่อคืน มีพี่สาวที่อยู่เมืองนอกและส่งมาบอกว่า น้องแพรวพี่รับไม่ได้พี่สั่น พี่สั่นเลยพี่ตัวสั่นเลย หนูก็เลยเข้าไปดู พี่น้องมันเหยียบใจข่อยคักซ้ำใด คุณจะโกรธจะเกลียดอะไรฉันนักหนา ภาพมันออกมาชัดเจนมากว่าคุณสนับสนุน ไอ้ผู้หญิงคนนั้นที่เป็นเมียฝรั่ง ให้มาด่าฉันในทุกๆวัน ด่าข่อยบ่พอนะ ด่าข่อยนี่ข่อยยังคุ้นชินกับการถูกด่ามาเป็นปีแล้ว ด่าป้าด่าลุงป้าแจ๋วฮอดพ่อข่อยฮอดพ่อยีการ ป้าแจ๋วลุงเคน คนในครอบครัวข่อยว่าสิเป็นคนที่เลี้ยงหลานป้าแอนอีตองโดนแขวนทุกคนโดนด่าทุกคน แล้วคนเหล่านี้เป็นคนที่เลี้ยงลูกให้คุณ เขาเป็นคนที่เลี้ยงลูกให้คุณ ทำไมคุณไม่ปรามบ้าง แต่ถ้าคุณ จะบอกว่า แล้วแฟนคลับฉัน แล้วคนสนิทฉัน อย่างเช่นยกตัวอย่างอาจารย์ลุงบุรพาที่ออกมาพูด ฉันสาบานเลยนะฉันไม่เคยคุยอะไรหลังบ้านกับอาจารย์ลุงบุรพา หนูขอสาบานเลยว่าหนูไม่เคยคุยหลังบ้านกับอาจารย์ลุงบุรพาเลย หรือว่าศิลปินนักร้องหมอลำ ทุกคนที่โพสต์ออกมาเซฟหนู หนูบ่เคยที่จะออกไปบอกกับผู้ใดแล้วก็แชทบอกกับผู้ใดแม้แต่เพจ ที่ออกมาเซฟหนู หนูไม่ได้เห็นด้วยนะ ที่จะต้องไปโจมตีพ่อของลูกซึ่งหนูก็เคยบอกแล้วว่า หนูอยากให้มันจบ อย่าตีกันไปกันมาเลยรักใครก็ไปสนับสนุนคนนั้นอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง แล้วเมื่อคืนใครที่เห็นคลิปเห็นภาพ ถ้าคุณเป็นฉันคุณรู้สึกยังไง ฉันไม่เคยมีความดีอะไรให้เธอเลยเหรอ พ่อของลูก ฉันไม่เคยมีความดีอะไรกับคุณเลยเหรอ คนที่ดูแลเลี้ยงลูกให้คุณณตอนนี้ โดนด่าโดนแขวนคุณปามบ้างสิ เขาด่าฉันไปเป็นปีๆแต่เมื่อคืนคุณไปชนแก้วกับเขา อยู่ในเฟรมเดียวกันกับเขา คุณบอกว่าคุณไม่เคยรู้จักกันมาก่อนและไม่เคย คุยกันหลังบ้าน แต่ทุกคนไปย้อนดูคลิปแต่เห็นคลิปอยู่นะ หัวเราะกันมีความสุข คิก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  คุณสะใจเหรอคุณสนุกกันเหรอ คุณมีความสุขเหรอ มันชัดเจนมากที่คุณสนับสนุน ผู้หญิงคนนั้น ที่เป็นเมียฝรั่งอยู่สวีเดนที่ด่าฉันทุกวัน ทุกคนคงเห็น แต่ที่หนูเงียบคือหนูไม่อยากไปให้ค่าคนเหล่านั้น เพราะว่าชีวิตข่อยมันมีอย่างที่ต้องเฮ็ดมากมายหลายกว่านั้น สำหรับ เพจทุกเพจ หรืออาจารย์ลงบุรพาก็ตามที่ออกมาเซฟหนู ถ้าหลังจากจบคลิปนี้ไป ถ้าทุกคนจบถ้าทุกฝ่ายจบ จบนะคะ จบไม่ต้องไปเอ่ยถึงใครถ้ารักหนูอยู่ในพื้นที่ เพจหนูเฟซหนูมาให้กำลังใจกันดีกว่าไม่ต้องไปพูดเอ่ยถึงใครแต่ณวันนี้หนูจะขอพูดให้จบทุกๆอย่างแต่ละประเด็น เรื่องเพจเนี่ยเคลียร์นะ คุณต้องปามบ้างคุณต้องบอกบ้างไม่ใช่ไปสนับสนุนกันแบบนั้น เจ้าบ่ต้องเห็นแก่ข่อยดอก เจ้าบ่ต้องเห็นแก่ข่อย เจ้าเห็นแก่ลูก เจ้าเห็นแก่ลูกที่มันกำลังจะเติบโต แล้วมันต้องมาเห็นคลิปที่ผู้หญิงคนนี้ด่าแม่ คนนี้ด่าแม่คนนี้ด่าป้าคนนี้ด่าลุง พ่อด่าตา ว่าต้องโหนกระแสคอยเว้าเองเลย
ก็ประมาณนี้นะคะเบื้องต้นเนาะคร่าวๆคุณผู้ชมสามารถกลับไปย้อนดูได้นะคะทางเพจของคุณภัทรนันท์นะคะทศรักษาเนาะสามารถไปย้อนดูคลิปเต็มๆได้ถ้าใครอยากฟังแบบเต็มๆนะคะอันนี้แม่แพรวก็ออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วเนาะล่าสุดเนี่ยเห็นทางฝั่งบอสบิ๊กนะคะได้มีการเป็นไลฟ์สดนะคะคุณผู้ชมแล้วเป็นคนที่เหมือนเคยด่าแม่แพรวนะคะมีเพจเนาะเป็น อยู่ที่สวีเดนสักอย่างนี่แหละค่ะแล้วแม่แพรวเนี่ยเรียกได้ว่าจุกมากๆพูดทั้งน้ำตาเลยนะคะโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่แม่แพรวออกมาพูดอย่างชัดเจนแล้วเป็นภาพที่หลายคนเห็นเนี่ยคือรับรู้ความรู้สึกได้เลยค่ะคือเวลาพูดเนี่ยน้ำตาแทบจะไหลออกมาเลยทีเดียวนะคะถือว่า อย่างที่แม่แพรวพูดแหละค่ะว่าให้ทุกคนนะคะพักกันก่อนก็ไม่อยากให้ ไปด่าฝั่งทางพ่อของลูกหรือ ด่าฝั่งไหนฝั่งหนึ่งนะคะอยากให้ทุกคนหยุดถ้ารักก็พอแค่นี้แต่แม่แพรวเนี่ยเห็นทุกอย่างแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วคือจุกเต็มที่นี่คือออกมาพูดแล้วนะคะแต่ว่าเหมือนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยพอได้เห็นแม่แพรวออกมาพูดแล้วก็เหมือนจะยังไม่หยุดนะคะตอนนี้ก็ยังเป็นดราม่ากันอยู่เนาะอันนี้ก็คือคร่าวๆนะคะอยากฝากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันดีกว่าค่ะไม่อยากให้เรื่องราวมันใหญ่โตไปมากกว่านี้แล้วแม่แพรวบอกว่าก็ไม่ได้อยากให้ไปรายการไหนค่ะเพราะว่าแม่แพรวเนี่ยพูดตรงนี้คือจบแล้วนะคะ พอผ่านจากไลฟ์สดไปแล้วเนาะแม่แพรวนะคะบอกว่าล่าสุดเนี่ยยังไม่จบอีกค่ะ คนด่าแม่ของลูกถูกหมดสนับสนุนกันชนแก้วชำเมื่อฉันออกมาพูดความจริงรับไม่ได้จะมาฟ้องแม่ของลูกซะงั้น ลูกผู้ชายตัวจริงนี่นะคะแม่แพรวได้ออกมาโพสต์นี่หลังจากไลฟ์สดแล้วนะคะคุณผู้ชมโอ้โหเรียกได้ว่าโพสต์นี้ก็เป็นโพสต์ที่จุกมากๆเลยค่ะอยากให้ทุกคนนะคะ support ให้กำลังใจดีกว่าเนาะถ้าไม่ชอบก็อย่าด่าจนเกินไปเพราะบางทีแม่แพรวอาจจะจุกแล้วก็เจ็บมามากแล้วเหมือนกันค่ะ ถือว่าฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ support กันไปเรื่อยๆดีกว่านะคะโพสต์นี้จริงก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันค่ะถ้ามีข่าวสารอะไรใหม่ๆอัปเดตนะคะเดี๋ยวจริงจะรีบมาอัปเดตให้คุณผู้ชมทราบเลยแล้วกันค่ะต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ